สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพาพบกับท่านอาจารย์คมกริชวัฒนเสถียรที่มีอายุถึง แปดสิบเก้า ปีแต่ยังแข็งแรงนะครับ เพราะท่านเป็นคนที่รักษาสุขภาพของท่านมาตลอดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับท่านอาจารย์คมกริชนะครับ ไปไปด้วยกัน
แล้วอาจารย์เป็นไงมั่งเดี๋ยวนี้เป็นมากลับมาเมืองไทยปีแรกอาจารย์สอนที่ไหนครับเป็นนักกฎหมายสอนที่ไหนครับ
ในร้อยตำรวจ
โอ้ อาจารย์คุมในร้อยตำรวจเลยเหรอครับ
ใช่ ลูกศิษย์เป็นผบตำรวจหลายคน
อ๋อ กลุ่มและนักเรียนจบลได้สอนบ้างไหมครับอาจารย์
ไม่สอนสอนในร้อยตำรวจ
อ๋อเรียกเราสอนในตำรวจเรื่องตำรวจรักษากฎหมายใช่ไหมครับ
ในร้อยตำรวจอยู่แล้ว
อ๋อ ในร้อยตำรวจสามพันได้สอนไหมครับ
ก็เนี่ยสามพัน
เด็กสามพันเหรอ
นะ
โอ้แน่นอนเลยอาจารย์คือกินเราแน่นอนเอาวันนี้จ่าเสียโชคดีครับได้มาเก็บประวัติของอาจารย์ อาจารย์ท่านไม่เคยมาบ้านบางโพเลยท่านเป็นคนบางโพเนาะเป็นพี่ชายของอาจารย์หมอจันยาเนาะ
สวัสดีนะครับ
ต้องให้ทั้งบุคลากรทางแพทย์เขาก่อนนะครับ อ่าเจออาจารย์คมกริชวัฒนเสถียรนะท่านมาออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ก็เลยจะมามานี่ เจออาจารย์ท่านมาออกกำลังกายแข็งแรงดี วันนี้วันที่สิบหกเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาจารย์อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวจะใบ้หวยให้ลูกหลานเผื่อเขาจะโชคดี
แปดสิบเก้า
ว้าย อาจารย์เขากี่แปดสิบเก้าแล้วเลยครับ
เออเออ
โอ้แข็งแรงมากเลยเนาะอาจารย์ อาจารย์ไปเรียนออกฟอร์ดอเมริกาปีไหนครับ
ฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ด
ฮาร์วาร์ด ฮาร์วาร์ดที่อเมริกาปีไหนครับ
หนึ่ง สองพันห้าร้อย
โอ้โหหกสิบปีหกสิบสี่ปีที่แล้วหกสิบห้า อาจารย์เป็นศิษย์รุ่นแรกเลยเลยครับ
อ่ารุ่นที่สามรุ่นสาม
อ๋อ
คนที่สาม
ครับ
คนที่สามแล้วคนที่ ของประเทศไทย
โอ้แปดสิบเก้าปีอาจารย์ยังแข็งแรงเนาะโอ้เลขอั้นอาจารย์ แปดสิบเก้าเขาอั้นแล้วล่ะป่านนี้ <laughs> อายุของอาจารย์เขาคงอั้นไว้เลยครับคงไม่ได้เล่นแล้วก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกอาจารย์เผื่อ ลูกหลานจะโชคดีมั่งนะครับ แล้วอาจารย์เป็นไงมั่งเดี๋ยวนี้เป็นมากลับมาเมืองไทยปีแรกอาจารย์สอนที่ไหนครับเป็นนักกฎหมายสอนที่ไหนครับ
ในร้อยตำรวจ
โอ้ อาจารย์คุมในร้อยตำรวจเลยเหรอครับ
ใช่ ลูกศิษย์เป็นผบตำรวจหลายคน
อ๋อ กลุ่มและนักเรียนจบลได้สอนบ้างไหมครับอาจารย์
ไม่สอนสอนในร้อยตำรวจ
อ๋อเรียกเราสอนในตำรวจเรื่องตำรวจรักษากฎหมายใช่ไหมครับ
ในร้อยตำรวจอยู่แล้ว
อ๋อ ในร้อยตำรวจสามพันได้สอนไหมครับ
ก็เนี่ยสามพัน
เด็กสามพันนะ
นะ
โอ้แน่นอนเลยอาจารย์คือกินเราแน่นอนเอาวันนี้จ่าเสียโชคดีครับได้มาเก็บประวัติของอาจารย์
อืม
อาจารย์ท่านไม่เคยมาบ้านวังโพเลยท่านเป็นคนวังโพเนาะเป็นพี่ชายของอาจารย์หมอจัญญาเนาะ
เออ
ทำไมอาจารย์หมอจัญญาต้องรัตนลักษณ์ครับ
ก็เขาแต่งงานกับคุณเจริญไง
ตอนหาเสียงผมบอกอาจารย์รัตนลักษณ์เขาไม่รู้จักหรอกให้เอาลานอกอาจารย์ไม่เชื่อผมเขาบอกว่ารัตนลักษณ์หรือลานอกเขาก็รู้จัก
เออ
ไปไปมาเขาไม่รู้จักรัตนลักษณ์ของอาจารย์หมอจัญญาเลยเขารู้แต่ลานอกครับ ถ้าเป็นลานอกเนี่ยหาเสียงตรงไหนก็ได้หมดเลยเพราะแถวเขตบ้านเรือนเมืองคงเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับ
ก็ก็เป็นก็ไม่แน่ไม่แน่
เนาะ ครับ
มีองค์ประกอบหลายอย่าง
ครับผม แล้วมีโอกาสที่จะได้เลือกตั้งไหมครับอาจารย์อย่างนี้ยัง
เลือกสิ ก็ก็ปีหน้าไง
อ๋อปีหน้าเตรียมมาแล้วใช่ไหมครับ
ก็แน่นอนรัฐธรรมนูญแก้แล้วเนี่ย ถัดจะผ่านรอบสองแล้วบัตรสองใบ
อ๋อ
อ่า
เป็นบัตรสองใบเลยครับ
เออสสจะกลุ่มเพิ่มสสเขตอีกห้าสิบคน
แล้ว
เป็นสี่ร้อย
แล้วโซนกลุ่มเลือกตั้งเรายังเหมือนเดิมไหมครับหรือต้องสลับกันอีก
อาจจะได้สสเพิ่ม
อ๋อ
โคราชอาจจะได้เพิ่มคนหนึ่ง คิดว่างั้นเพราะว่ามัน
ครับครับ
มัน เพิ่มอีกอีกอีกห้าสิบคนทั่วประเทศ
และตอนนี้เราอยู่กลุ่มของ
หมอวรงค์
หมอวรงค์ และอาจารย์หมอ ระวีล่ะครับ
ก็อยู่ด้วยกัน
อ๋ออาจารย์หมอระวีเป็นเลขาเลยครับ
ปาปาไม่ใช่หมอระวีก็เป็นหัวหน้าพรรคอยู่แต่ว่า เอ่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่แต่ว่าดูเมื่อเมื่อแก้รัฐธรรมนูญสองใบแล้ว จะจะต้องวางท่าทีใหม่
อ๋อ
เพราะว่าพรรคเล็กไม่ได้แล้วต่อไป
ภาคอีสานผมอยากให้เอาหมอระวีมาคุมพวกเราอะครับผมชอบฝีมือหมอระวีผมมั่น
เก่ง
ฮะ
อืม
ถ้าภาคอีสานก็ภาคใต้ภาคอะไรก็ให้คนอื่นไปแต่ภาคอีสานเอาหมอระวีมาแล้ว ผมก็ อยู่กับหมอระวีต่อแล้วกัน
อืม
ผมทำงานให้หยุดหยุดให้เป็นลูกน้องหมอระวี
อืม
ถ้าเป็นหมออื่นผมว่าไม่ไม่ไม่เก่าเท่าหมอระวีผมว่าเนาะ
หมอระวี
เนาะอาจารย์เนาะ
ดีมากดีมาก
ครับฉลาดเหลี่ยมสูง
ใช่
ผมไปเจอเขาประชุมนี่ผมรู้โอ้นี่
เออ
ลูกพี่ผมจับเสือมือเปล่านี่ว่าแน่นอนนะอาจารย์หมอระวีครับอาจารย์เดี๋ยวผมไปกัน
โอเค
ขอบคุณอาจารย์นะครับโอเควันนี้จ่าเสียโชคดีได้มาเจอกับอาจารย์คมกิจวัฒนเสถียรนะ ฮาร์วาร์ดรุ่นแรกของประเทศไทย
ที่สามได้
รุ่นที่สามของประเทศไทย จบที่อเมริกามาเนี่ยคนโคราชนะครับเนี่ยคนโคราชบ้านเองนี่ครับจบนอกมาเป็นอาจารย์ตำรวจในร้อยสารพัดเลยครับเนี่ยมาอยู่บ้านเองใครมีโอกาสกับมาสวัสดีมันพูดคุยกับอาจารย์เด้อครับสวัสดีครับโชคดีครับ
สวัสดีนะครับ วิดีโอที่ผมถ่ายกับอาจารย์คมกิจที่ท่านชมไปเมื่อกี้นะ ก็คือผมไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคพลังธรรมใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าพรรคพลังธรรมใหม่ย้ายหัวหน้าเป็นหมอวรงค์นะครับ แต่ผมก็ยังศรัทธาฝีมือของท่านหมอระวีอยู่ ผมก็รับจ้างงานให้หมอระวีถ้าท่านเรียกใช้งานนะครับ
หนังสือ นักกฎหมายฮาร์วาร์ด สู่บัลลังก์ตุลาการนะครับ คือหนังสือที่ท่านอาจารย์คมกิจนะครับเนี่ย คมกิจวัฒนเสถียรสำนักพิมพ์ บัณฑิตไทยนะครับ ท่านเขียนหนังสือนะครับ หลายเล่มอยู่แต่ผมได้มาเยอะผมก็แบ่ง นะครับแบ่งไปให้ ลูกพี่ตีลูกเขยครูท่านผอ.ประสิทธิ์โรงเรียน บ้านตะกิมนะครับ นะครับก็ให้ยกตรงนั้นเพราะทางนั้นเขาเรียนกฎหมายโดยเฉพาะ สมมติคือรับจ้างทุกงานนะครับใครมีงานอะไรก็มาตามผมทุกงานนะครับ หากงานของท่านมีปัญหาอะไรก็ลองมาปรึกษาผมดูทุกงานครับบอกเลยทุกงานนะครับ ส่วน คุ้มกัน วี พี ก็คงไม่ต้องคุ้มกันเพราะหมอระวีแม่นปืนมาก ผมก็คือวิ่ง วิ่งป่าลาบ อาชีพคุ้มกัน วี พี ผมก็คือวิ่งป่าลาบ <laughs> วิ่งก่อน วี พี นะครับไม่มีอะไร ทุกวันนี้มันไม่มีระบบคอมพิวเตอร์มันดีหมดเลยครับ การเล่นด้วยกฎหมายการเล่นด้วย วิธีของการเมือง มันจะดีกว่าที่เราจะมา ยิงกันครับอย่างก็ยิง ยิงกันที่ขอนแก่นก็ประหารชีวิตนะครับโดนประหารชีวิตแต่ยังไม่แต่ก็น่าจะตลอดชีวิตนะครับไม่น่าโดนประหารนะครับเขาก็เป็นอดีตสส เป็นลูกพี่ของไอ้ภูมิเขานะครับ โอเคครับยังไงก็มีงานอะไรก็มาปรึกษาดูทุกงานเลยครับลองมาถามดูเผื่อจะเผื่อจะรับนะครับ ส่วนงานการเมืองผมก็ครั้งที่แล้วหมอจันยาก็ผมก็ทำซาวหาเสียงให้ แล้วก็ ทำลักษณะว่ามวยวัดซัดมวยค่ายนะครับหมอจันยาซัดกับ พี่สุชาติพิญโยที่เขตเมืองคง พี่หมอจันยาผมให้ใช้นามสกุลลานอกแกไม่เชื่อแกไปใช้นามสกุลรัตนเสถียรเอ้ยวัด รัตนลักษณ์ ก็เลยสู้เขาไม่ได้เพราะว่า แถวบ้านเราเนี่ยเขา ไม่ว่าที่ไหนครับเขาจะใช้คำว่าญาติพี่น้องนะครับ ถ้านามสกุลเราไม่ไม่มีพี่น้องแล้วก็จะยากหน่อย เพราะแถวบ้านเรายังว่าพี่น้องแม้แต่นายยินเวลาใครนำนำมอไซค์เข้าร้านแกก็เป็นญาติพี่น้องหมดนะครับ หรือไอ้กุ้ง ไอ้กุ้งญาติพี่น้องเยอะต่อไปไอ้กุ้งถ้ามันพูดเพราะๆอะไรดีๆเนี่ย งานไอ้กุ้งจะเยอะมากครับเพราะบารมีของ นาลานนี่เยอะมากเพราะลูกลูกศิษย์ลูกหานาลาน เครือญาตินาลานเยอะนะครับญาติพี่น้องนาลานก็ทั่วนะครับ ถ้าไอ้กุ้งฉลาดในการว่าเอเป็นพี่น้องฉันไปเรื่อยๆนะ นาเย็นก็ต้องเจอคู่แข่งไอ้กุ้งนะครับโอเคครับฝากกันเท่านี้ มีอะไรก็มาตามงานผมนะครับถ้า ทำอะไรไม่ได้ ถ้ามีงานหนักงานเบาก็มาตามผมจ่าเสดเพชรนาที่บ้านนานี่นะครับ เนี่ยริมถนนนี่เลยครับ ผมถ้าผมไม่ทำงานให้ก็อาจจะส่งให้ไอ้ภูมิหรือส่งให้คนอื่นทำงานต่อไปนะครับสวัสดีครับ